สวัสดีครับ ผมนายภูเบศ ลีทัพไทย กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี คณะครุศาสตร์ เอกคอมพิวเตอร์ศึกษา ชั้นปีที่ 2 งานอดิเรก ชอบฟังเพลง อ่านหนังสือ วาดรูป
สวัสดีครับ ผมนายอภิชา บัวลาด กำลังศึกษาอยู่ใน มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาครับ ชั้นปีที่2ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ หลงทินกิจเที่ยงธรรมครับกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี คณะครุศาสตร์ เอกคอมพิวเตอร์ศึกษา ชั้นปีที่2ครับ งานอดิเรกชอบดูหนังฟังเพลงและอินเทอร์เน็ตครับผม
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ
เอาเลย
ดิฉันนางสาวโนรีดาดอเลาะ กำลังศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ชั้นปีที่1
จุดที่สองดิ
คณะครุศาสตร์เอกคอมพิวเตอร์ศึกษา งานอดิเรกก็คือเที่ยว ขอบคุณค่ะ ได้ไหม
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ประจำรายวิชา ที่เคารพ และก็นักศึกษาทุกท่านนะฮะกับผมชื่อนายอิสมาแอ เจโซนะฮะชื่อเล่นว่าแอร์บ้านเกิดก็อยู่ที่จังหวัด นราธิวาสนะฮะตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยราชภัฏธนบุรี คณะครุศาสตร์เอกคอมพิวเตอร์ศึกษารหัส 5441120133 ก็งานอดิเรกของผมเนี่ยนะฮะก็ ฟังเพลงมั่ง อ่านหนังสือมั่งเวลาว่างนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผม ยังศึกษาอยู่นะฮะแล้วก็ พอจบการศึกษาไปผมอาชีพที่ผมใฝ่ฝันนะฮะผมอยากจะเป็นนักการเมืองและก็อันที่สอง ครูที่ดีนะฮะครูที่ดีแล้วก็สามารถที่จะ บรรจุได้โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพงษ์ ชนะกอครับ ชื่อเล่นว่าอวบนะครับ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี คณะครุศาสตร์เอกคอมพิวเตอร์ศึกษาครับ สำหรับที่เลือกเรียนในสาขาแล้วก็คณะนี้นะครับ ก็คือมีความใฝ่ฝันว่าในอนาคตนั่นก็คืออยากที่จะเป็นครูนะครับ เลยเลือกเรียนในคณะและสาขานี้ครับ สำหรับกิจกรรมยามว่างของผมนะครับ นั่นก็คือนี่ครับทำการบ้านนะครับ แล้วก็วาดรูปฟังเพลงเล่นเกมครับครับงั้นก็ขอตัวไปทำการบ้านต่อเลยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนัชพร ฤทธิ์ดอน อยู่คณะครุศาสตร์เอกคอมพิวเตอร์ รหัส 029 อยู่กลุ่ม 03 ค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2และตอนนี้ มาถ่ายทำที่วัดพระแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุฑามาศสมนึกชื่อเล่นชื่อพึ่ง กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี คณะครุศาสตร์ เอกคอมพิวเตอร์ศึกษาค่ะ งานอดิเรกคือชอบร้องเพลงค่ะ